สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนไป ดักกบนะครับผม นะครับ ซึ่งผมจะใช้นี้ดักนะครับผมไม่รู้ว่าเขาอีสานเขาเรียกว่าอะไรนะครับผมเอามาติดตามว่า พรุ่งนี้เช้าเราจะได้กบไหมครับมาดูกันนะครับ ไป ลูกปลาใส่สามตัวนะครับ ใส่เข้าไปครับ ลูกปลาหมอนะครับ ใส่ไป เราก็ใช้ นี้ ใส่ไปนะครับ มีดมา นี่มาใส่ แดง ก็ตัดไม้ ค้ำไม้ สองตัว เอาไม้มาปก เอาไม้มาปกนะครับผม เอาเลือก ไป แล้วก็ไป ไม่ นี่นะครับ สวัสดียามเช้าครับผม เช้านี้ผมจะพาทุกคนไปดูแง่ที่ผมดักกบไว้นะครับ ว่า มันสิถือให้ผมไปตำน้ำพริก สักตัวบอกครับไปครับผม สวัสดีครับทุกคน ผมรู้สึกว่า แง่กบผม โดนลัก อุ้ยทุกคน ก็ดูแง่กบผม แต่ว่าติดอยู่สองตัวนะทุกคน ปาด อยู่สองตัว นี่ครับ นี่ครับสองตัวไม่ใหญ่ครับกบ รุ่นรุ่นปีนี้ครับหลังนี้มาอยู่สองตัวด้วยครับสองตัว ครับผม ลองมาดูหลัง ที่สองนะครับ หลังที่สองของเรา มันจะถึงไหม ค่อยเปิดดู รู้สึกว่าหลังนี้ไม่มีอาการ โอ้ ยตัวนี้ หลังนี้ตัวเดียว หลังนี้ตัวนึงครับ นี่เลย กบไม่ค่อยใหญ่นะครับผมหลังนี้ตัวหนึ่ง หลังเมื่อกี้สองตัว ดูมาดูหลังที่สามของเราครับทุกคน จับได้ไหม ปาด หลังที่สามแง่วครับ อันนี้ไม่มีตัว หลังที่สามแห้ว ครับมาดูหลังที่สี่ ได้สามแห้วอุ้ยหลังที่สี่ ปาด หลังที่สี่ เหี้ยงู หลังที่สี่งูก็ไปชิบหาย ทุกคน หลังนี้งูก็ไปนะครับ งูก็ไปกินกบ ครับทุกคน งูก็ไปกินกบแล้ว เอาออกไป ออก ออก อืม เอาทุกคนเท เทมัน เทมัน คน ออกมา เออออกไป อือ ไปแล้วครับทุกคน ไปแล้ว โอ้ย เราเรามาดูหลังนี้ว่า มันจะติดงูหรือว่าติดกบ เฮ้ยทุกคนติดติดกบใหญ่ นี่นี่นี่ นี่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  นี่ครับนี่นี่นี่ นี่ กบใหญ่ครับไม่ใช่งูครับตัวนี้ อ๋อกบเท่า นี่ครับอืมมัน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  มัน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  มันมันทุกคน ออดกบเท่าใหญ่เลย ออด เท่าใหญ่ครับผม หลังที่ห้า และอีกประมาณสามหลังเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับ มาดูหลังที่หกกันครับผม หลังที่หก กับบรรยากาศเช้าๆดูว่ามีจะติดงูหรือติดกบ ป๊าดหลังที่หก ที่หกเหนียมซิ่งครับไม่มีอะไรติดเลย แมวแมว หลังนึงอยู่ตรงไหนแล้วเนาะ หลังที่เจ็ด เป็นไหนวะ โอ้ย ที่เจ็ด ตรงไหนวะ หลังที่เจ็ด หรือ ไม่ใช่ เลยตรงนี้มาหน่อย โอ้โห หลังที่เจ็ดอยู่ตรงนี้ ลองไปดูสิ เราใส่ทั้งหมดแปดหลังนะฮะ มาดูสิ หลังนี้ว่า มันสิหมานบ่ สือว่า ไม่มีตัว อุ้ยทุกคน มีตัวอยู่ ตัวอยู่ ตัวกากบกำลังลุ่นๆนี่เลย มีตัวอยู่ นี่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  นี่นี่ นี่นี่ครับนี่ นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่ ตัวอยู่ อืม ได้รับไปอีกแหบเติมอีกหนึ่งตัวนะครับผม ไปดูหลังสุดท้ายกันครับ ครับลองมาดู ลองมาดูหลังสุดท้ายกันนะครับ มาดูหลังสุดท้ายกัน เจอไหม สุดท้ายโอ้โห สุดท้ายหมดตัว หมกกับนึ่ง นี่เก่งเป้งอะนะเอ้ ผลงาน อืมเนี่ย <laughs> งานผลงาน
เจ็บเป้งสิเจ็บเป้งเจ็บเป้ง เจ็บเป้งเจ็บเป้ง เจ็บเป้ง
เดี๋ยว มาดีๆก่อน ตัวไหนตัวตัวตัว
เปิด